ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ເອົາເລີຍ ເຮັດຫຍັງໄດ້ກິນນີ້
ຊີ້ນລາບ
ເອົາເລີຍ ຄັກອີ່ຫຼີມື້ນີ້ ຄັກອີ່ຫຼີ ຕິດບໍ່ ຄັກອີ່ຫຼີ ແຊບນຳກັນຄືເກົ່າມື້ນີ້. ອັນນີ້ຄັກອີ່ຫຼີ ເຮັດຫຍັງໃຫ້ກິນນີ້
ຊີ້ນລາບ.
ໂອ້ ຈະແຊບອີ່ຫຼີ ຈັດໄປອີກແລ້ວຈ້ະ ໃສ່ໄດ້ໜຶ່ງບໍ່ ຄົນແກະດຽວນີ້ແຫຼະ ມັນໃສ່ ເພາະມັນນຸ້ມໃນລີ້ນໃນປາກນີ້.
ไม่ได้ถูกต้องเลยนะ เนี่ยเป็นแสบเลยเนาะ ใช้ได้ในกลุ่ม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ก่อนทำ เดี๋ยวนี่ก็ขาดเนาะ
สุกแล้ว
โอ้โหมันปวดนะ
บ่ปูอัด
มา ทำ
เลย
ที่เลยนะกบ มันต้องปวด
มันสุกแล้ว
โอ้ โอ้เนาะดีเนาะ โอ้ กระเทือนมันเนาะเป็นที่ทันเลย เขาบอกธรรมศาสตร์นั่นเนาะ
มันก็ทำมาให้
เนาะเขาบอกอะไรเนาะ ต้องมาบอก หมดง่ายแล้วจะเป็นบอกอะไรเป็นบางบ่อนนี่ เขาบอกข่าวว่าคือ เนี่ยเมื่อทาน
ไปแล้ว
ดีเนาะ เอา แซ่บคือเก่ามันก็ต้องจะได้กินมัน ลูกกันเลยโอ้ตัวนี้ นี่โอ้พอดีเลยเนี่ยไปไป ไปไปมันจะใหม่แล้วฮะกินมั้งฮะ เรามากินเออ แล้วกันเดี๋ยวจะปีนไปกิน จะได้ฝากมาด้วยกับปีนไปกิน กินได้ไหมเนี่ยเบิดเลย มันเรียนตัวยั่งไงเลยมันเรียนทำไมเอาอย่างนี้ ตามมันเบิดเลย กูซื้ออะไร
ใช่คืออ่ะ
เรียบร้อยมาก เอานอนคน
แซ่บบ่ จิตมันบ่บาง
อืม ตัวนี้เป็นสิ่งจุ่มเนาะ อันนี้เป็นสิ่งดัดตัวนี้เนาะ ให้ปูอัดแต่ว่าถูกทุกเลยวัน
มันสุกแล้วไปกินแล้ว
แน่นบ่
แม่น
บ่เบื่อบ่
โอ้ย
โอ้ขับอีกเรื่องอย่างนี้ อ่ะลองมันโอ้มันก็เปื่อยด้วยวะ
เปื่อยแล้ว
มัน อืม ไปก้านเลย เอ้า โอ้ฮ่าฮ่า อืม โอ้ เนี่ยนี่เนาะ เห็นบ่พอดีกัน มีหลายแบบเลย ถ้าแบบแพงๆแน่มันก็สิงามเห็นบ่ แบบนี้ โอ้เด็กการพี่น้องนี่กำลังแบบเอาชิมก่อนเด้อนี่โอ้บ่ฮ้อนบ่ล่ะแซ่บบ่แจ่ว
แซ่บ
จะเฮ็ดเองบ่หรือว่าจั่งใด
ซื้อเอาแล้วมาปรุงเอง
อืมแซ่บเลยในการในการแล้วไม่ได้กินกำลังในการนะอืมนี่นะข้าวเลยหมูพันมาเลยหมูหลาน
บ่รู้แหละ
แซ่บกว่าเก่าเนาะ
อืม
หมอมันแซ่บคนละแบบบ่คือกว่าเก่าแซ่บคนละแบบเอาผมใส่ผักขะแยงพี่น้องเอ้ยนี่ย่างตัวดอกเบิดเลยดิใส่พอมันหอมเนาะ
อืม
เอาเลยไผผ่าใส่
เขาใส่ข้อยเห็นในห้างเขาก็ใส่อะ
เอาเลย โอ้
เขาเฮ็ดเขาก็ใส่
แม่นบ่
แม่น
เอ้า
มันก็หอมแต่ว่า
งานนี้ก็ งานนี้ก็ได้ซ้ำนี่แล้วมันอันนั้นดิมันบ่มี
บ่แล้วกัน
โทษนะเพราะมันหอมเนาะ
เนาะ มันก็หอมแต่ว่านี่
โอ้เจ็บบ่ตีนน้ำลายดิบ่ใส่เกิบไปนะสุกแล้วบ่นี่
สุกแล้ว
เอ้ยโอ้ลองเลยโอ้คักๆๆๆมานี่มาเด้อมาเด้อสดๆมานี่โอ้บรรยากาศเนาะมันแบบว่าเงาๆอืมอืมเครื่องสดน้ำมันเด้อตักน้ำสดน้ำแก้วเลยเหรอเอ้ยหอมมาดีเนาะหอมมาดีจะผสมมันน้ำมา
อืม
ได้การพี่น้องเลยมาเลยมาเลยโอ้อืมเอาต่ออู้แห้งเลยไม่กุ้งกัดกุ้งมาดูบ้างอันนี้กินเลย ไปกินแต่หน้าหนาวได้แบบนี้ หน้าร้อนบ่ได้กิน
นั่นแหละมันหอนมันมา
<coughs> มันอ่านเนาะ นั่งไก่เต้ามันลำบาก อืม
ขยะน้ำใครเนี่ยแล้วมันอุ่น
อืม มันท่านในน้ำขัดนั่นน่ะ นั่งขัดกันหมด ก่อยเดือน นี่ใช่ปะ เดือนหนึ่งเดือนสอง ก่อยเดือนสอง
น้ำเขาหลอก
ยังต้นเขาดาว โอ้ตัวใหม่นี่ลุกไปได้ มื้อหน้าสิหาปลามาจุ่มมื้อหน้าปลาปลายังเนาะปลาเพียว่าปลาหยัง ครับนี่จุ่มปลาเนาะตอนนั้นสภาพกันแย่งกันแซ่บเนาะตัวนั้นเนาะ
อืม
มันปลาเนาะ นี่ก็คักคือกัน เอาอย่างนี้กัน ดีกิน ดีแบบว่า เกินว่า
ใส่อีกบ่ผิด
ให้รถแล้ว กินทันทีหดก่อน
มันอยู่
เออสาวอะไร
เปื่อย
พอใช่ไหมกินแต่ก่อนเป็นอะไร เดี๋ยวกินตัวบทุกกัน เอามา โอ้ขักเลย อืม พอแล้ว นี่อะไรกับแบบ เอาเห็ดก็ได้แบบ โอ้ผักกันเนี่ยไม่ได้เอาอะไร แต่ว่ามันก็สิเบิ้ลหอมเลยเนาะหรือว่ามันอะไรบ่ โอ้หอมมันเก่าแล้วเนาะ
มันเป็นหลอมันก็เบิดแล้ว
เจ้าเคยเห็นแหงไว้เนาะ
อืม เอื้อเขาน่าเฮ็ดแหงไว้เป็นบ่
นี่เพื่อนนี่กันเห็นแหงไว้ไม่ได้ลายมัน เขาแต่ว่าคือเก่าใส่ผักคาอีกเขาใส่ผักคาอีก
แกงหน่อไม้แล้วบ่
นะ ยามนั้นก็ใส่ผักคา นั่นผักแห้งเรื่องเรื่องใช้ผักคาเหรอยามนี่ ผักแห้งแต่ละคนหมัก อืม แล้วก็ ไม่กลุ่มเนี่ย ลูกไปได้กลุ่ม ลูกลายบทแสบนั่น เอาใส่ไปคือกัน แดง ขึ้นไหม ห้องนี้ผักเนี่ยเนาะ โอ้ตัวขับเลย ปลาขาว
เฮ็ดกุ้งเนาะ
ปลาขาวเนื้อมันนุ่มๆเลย ตัวอย่างเงาคือไอ้ขายคือปลาเนี่ย คือปลาขะแยงครับ ตัวอย่างเงาใหญ่มาก คือมาเห็นว่าเห็นอยู่นองบอกมุดมุดเอาขึ้นมา ปลาหน่อย คือวันอะไรเนี่ย มันใหม่ ในการพี่น้อง ใช่ปะ เอา ทุกเป็นพี่น้องเอ๊ะมาโกโก้นะ ว่าเดี๋ยวบ่ดื้อมาเนี่ย เอามาบ่เกลือ กินอาหารก็กินที่เพื่อนไปได้แสน
กินเพื่อน
ฮะ
กินเพื่อนแซ่บกว่า
บริยากไทยเนาะ อยู่ห่างมันก็เสียงเกี่ยวกันเลย ที่มัน
อยู่ห่างแซ่บเป็นน้ำเจียว
อะไรนะลงมาเดี๋ยวโอ้ กำลังแบบเพื่อนว่า เอา แซ่บคือเก่า หอนเลย อืม อืมแซ่บแซ่บ นี่เนี่ย มันก็นัวเลย ว่าผักขยงเขาจะเอาเลย โอ้ ก็ไม่หนักมั้ง รีบมาทาน
พอแล้ว
นี่เนาะ เนี่ยให้มา เรื่อยๆ ถ้าสีมูสีมาแต่ละที่กระทะเลย ใช่ไหมเป็นสีมูมันมันมือหนึ่งอันนี้เขาคัดเลือกเอาแต่แบบอันนั้นมันไหน มันอะไรบ้าง นี่คือแบบ โอ้นะ อากาศไม่ดีเลยครับ คุยกับแกเลย เปิดตัวน้ำปวดนั่นเอง
อือ
ตัวเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ปะ มันกินดิบมา มันสุกเองมา หลวงนี่ มันจะห่อนมันก็เสีย
แล้วโห
หลวงเอา ไม่อยากจะว่าจะเรียนหลวง เขาก็อยากจะว่าเขา ว่า
อยากแล้ว
เมื่อเรื่องก็อยากว่า
เนาะ
เมื่อเรื่องคืออยากด้วย
เขียดเลย
เกี่ยวกับหยอเนาะ
จิตตายมันบ่แซ่บ
คุณมากแล้ว
มันบ่บวง
เทพไปหอยนั่นเนาะ
บ่แซ่บนะ
มันต้นเข้ามาถึงนะ เนี่ยผู้ไอ้
มันสุกบ่สิ
ฮะ จะเอาเลย ทุกลายเบอร์แสบนะทุกแล้ว เนี่ยจะเป็นหมายตัว ดีเลย เอาไหมอ่านไม่ได้นะ เนี่ย เป็นจานเลย นี่ครับ ดีงามมากเลยเนาะ กินเรื่อยๆนะ กู มันพอดีเนาะ มันพอดีเลย อืม เผ็ดอีกบ่เนี่ย
เอาไม่กินค่ะ
กินมาคนกบ
อืม
คนกบกินมา เวลาจะกบมาคน คนสวยใหญ่ๆเนาะ
คนได้อยู่
มันเข้ามาจับแล้ว
เขาบ่เขาบ่กิน
อืม เข้ามาจับแล้วจับปน
คือแล้วค่ะ
ฮะ คุยเอา
สุ ด
<laughs> เนี่ย บ่จะมาจับคุยเอา ใส่กับผักกระเดาเนี่ยนะยามนี้ผักกระเดาแล้วครับ คนกบผักกระเดาเบิดนั่นแหละแซ่บ แล้วก็ผักกาดเนี่ยก็ผักกาดเนี่ยผักกาดหน้าวะ ผักกาดหน้าแซ่บ ไม่พอได้เอาโซ่
เอาลูก
แซ่บจริงๆ ตรงนี้ พ่อแย่งกินหอดป้ากินป้าเนี่ย ตุ้มป้าเลย ตัวบ่ค่อยใหญ่กินมา
หือ
ตัวบ่ค่อยใหญ่ ต้มใส่นะ มันแดงโอ้เบิดเลยนะ เขาจะลงมุกอยู่น้อง
นี่บ่
ฮะ
ปักเลย
หลายตัวเป็นเจ็ด
น้องเลิกเป็นเด็กตรงนี้น้อง
มุดเอาเลยนะ
อืม
คนไหนได้มึงจะเป็นคนงามมึงแบบบอกเลยไปเอง เห็นบ่ เป็นคนงามว่าจะ แซ่บเนาะ แล้วแรกอีกแล้ว แซ่บมากเลย อืม ได้การ
จุดมันก็ได้สัก
ว่าเจ้าได้กินแบบ เรากินกินก่อน ก็จะกินกุ้งอ่ะ ได้ได้ได้ มันก็ อืมกินมาให้ดู โอ้ ดีเป๊ะเลยทำเลย กินจะเป็นแสบเลย สองสี่จะหาตอนขอสองตอนสามตอน
อืมเจาะทางสวยส่ง
ไม่หนา เดี๋ยวนะ อืม
ไปอีกคนห้างใจบ่ได้
นะ แซ่บได้หนักมากเลยเนี่ย
มันนัวบ่
มันหอมอะไรเนี่ย เอาใส่ขนมหน่อยว่ะ
ใช่
บริครับ เข้ามาได้บริษัท เดี๋ยวไปแบบนี้ เอายับให้เรา
อืมสุดท้าย
ไว้อื่นเนาะ ได้ไหมกินเนี่ย ได้ <coughs> ไหมนี่พูดอะไร เอาขอจับเลย ใหม่หมดเลย โอ้ อืม โอ้ย
บ่ให้มันเย็นเนาะ
ไปบ่
อืม
โดน
เกี่ยวกันทั่วเธอจังเลย
แกะไปเจียวเนาะ ของแท้ อืม อะไร ซุกไหมเนี่ย เอาเลย
เดาท้องก่อน
เมื่อน่ะตอนนี้เขาจะเอาไปเนี่ยเรื่องไปกัน กิน กินแล้ว กูยังไม่ไร เอา เขาก็มาคุยกับผม เขามันเอา ไปซื้อรถเนาะ หัวเราะตัวเนาะ อืม อืม เบิดพี่น้อง แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้ เบิดเลยพี่น้องเอ้ย เอา thank you พี่น้อง บรรยากาศ ลมบ่อยๆ